อะไรกินนะจ้าวันเนี้ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ทำอะไรกินนะ
ทำป่นปลา
ปลาป่นอีกแล้วบ่
แม่นค่ะ
แซ่บๆเลยพี่น้อง
ดูผักสิ มีน้ำปลาร้าอันนี้แกงปลากระป๋องเซ เบมรัก สดน้ำ กำลังเอาพริกลงหม้อ โอ้ลงครก แป๊บนึงนะคะพี่น้อง ตำแล้วนะคะ ขอแค่เวลาขยับแว่น <laughs> ฟังไม่เห็น
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็กดไลค์ กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม
ตำพริกให้
แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนหมู่เด้อพี่น้อง
ใส่หอมกับกระเทียมนะคะ
ผักลวก นะพี่น้องคนปลาแซ่บๆนำกันแรงนี้
ต้มปลาใส่ปลาร้า
ปลาอย่างน้อ
ปลาสบะ
ปลาสบะ
ใช่มันก็จะเป็นเหมือนปลาทู
ปลาทูปลาทูปนปลาทู
อร่อย ปลาทู นี่ค่ะ พริกหอมกระเทียมค่ะ
โขลกให้ละเอียด
เสร็จแล้วขออนุญาตใช้มือนะคะ เพราะปลามีก้าง นี่ค่ะ สามีบอกรีบทำหิวข้าวอย่างขออนุญาตล้างมือแป๊บนึงค่ะรออยู่ตรงนั้นนะคะ
ตำแซ่บๆนำกันพี่น้องมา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  ใครก็มาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะเห็นคลิปใหม่ๆเข้ามาเม่นเข้ามาแชร์กันได้เด้อพี่น้อง มาคอมเมนต์ไม่ มาคอมเมนต์ได้เด้อเป็นแนวใด มาติชมได้ สิแล้วแล้วพี่น้อง
หอมอ่ะ พี่น้องได้กลิ่นไหมคะ น้ำลายไหลแล้ว <laughs> แม่ครัวน้ำลายไหลแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ